ใช้บริการตรงนี้เลยครับ ถ้าเกิดใครป่วยขึ้นมา ก็ข้างใน
นี่ข้างในก็จะเป็น
ก็จะมีแบบเตียง
เล็ก
คนป่วยโดดเล่นได้เลยโดดเล่นได้เลย
เป็น เป็นเล็กๆอยู่นะ
โอเคก็สวัสดีทุกท่านที่ครับท่านแล้วสำหรับเกม Minecraft ครับ ซึ่ง วันนี้ เราก็จะมาสร้างมหาลัยกับโรงพยาบาลกันนะครับ
ใช่แล้ว
ซึ่ง จาก EP ที่แล้วก็ผมเคยบอกว่าจะทำฟาร์มไม่อยู่แต่เนื่องจากมีประชาชนก็ป่วยกันบ่อยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผน
เลยต้องรีบเร่งหน่อย
ใช่ครับ ก็เลยมีการเปลี่ยนแผนหน่อยครับ ซึ่งผม
นี่มีฟาร์มแกะฟาร์มวัวฟาร์มอะไรพวกนี้ได้สร้างไปแล้ว
อ๋อใช่ครับ ใช่ครับ ก็ได้มีการทำฟาร์มแกะฟาร์มวัวฟาร์ม วัวซ้ำครับ แล้วก็ฟาร์มไก่ครับ
ใช่แล้วตรงนี้ก็ เคลียร์พื้นที่ด้วยเตรียมสร้างบ้านครับเป็นบ้านแบบบ้านวิวสวย
ใช่ครับ ใช่ครับบ้าน
บ้านตากอากาศ
วิวสวยครับ แบบสำหรับคนรวยนะครับ
ใช่นี่ติดแม่น้ำมาเลย
นี่ติดตามตรงนี้ครับ อ้อแล้วก็มีการปรับปรุงสะพานด้วยนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ปรับนิดหน่อยให้มันสูงขึ้น
ใช่ครับ นี่ครับนู่นเลย มีการปรับปรุงสะพานนะครับ
นี่เลย
นี่ครับ ปกติจาก EP ที่แล้วก็มันมีแค่ช่องเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ก็ดูสวยขึ้นมันตกปลาอะไรก็ติดได้
นี่ครับ หลังจากที่ความโง่มาตั้งนานก็ใช้กรรไกรนี่ในการตัดนะครับ
ว่าสะพานแบบตอนที่ทำตอนแรกมันทรงแปลกๆดูใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องปรับเปลี่ยนซะหน่อย
ต้องมีการปรับปรุงหน่อยครับ โอเค นอนนอนนอน
เอาตรงนี้เลย
ใช่ครับ สนองความขี้เกียจจริงๆนะครับ ก็ต้องสร้างมหาวิทยาลัยก่อนนะครับ โอเค ตรงไหนดีครับ เอาไปเลย เอาไปวางเลยครับ
โอเคได้
อยู่นู่น <laughs> อยู่นู่นครับ
ก็น่าจะเป็นตรงนี้เลยเพราะว่าที่ใหญ่จัด
ใช่ครับ ที่ใหญ่จัดๆครับ เออ นะ น่าวางแบบ ร้านเบเกอรี่ด้วยนะ แบบมันก็น่าวางเบเกอรี่อยู่นะเอาจริง
ใช่ก็เดี๋ยวอาจจะทำใน ครั้งหน้าเพราะว่าเราของจำเป็นกันรอบนี้
ใช่ครับ
คนป่วยกันหมด
คนป่วยแทบเยอะนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้ เราก็ได้ทำการวางมหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ก็
เดี๋ยวเราก็ไปจ้างช่างมาเลย
โอ้ย creeper โอเค
จัดการ
ระเบิดแล้วครับ นี่ครับของก็อลังการงานสร้างหน่อยครับใช่ครับ
ระเบิดละ
นี่ครับของอลังการงานสร้างเลยครับ
ใช่อลังการจริง สุด
โอเคสร้างนะครับแล้วก็เป็นของพี่เลนอย่างหนึ่งคือเป็น Black Concrete นะครับ ก็
ๆใช่ก็เดี๋ยว ลองไปดูว่ามันจะทำยังไง
ก่อนอื่นเลยก็คือทำไอ ของพี่เลนก่อนเดี๋ยวทำของพี่เลนให้ดูครับ ก็ใช้ไอ้นี่แล้วก็ทรายแล้วก็ gravel โอเคง่ายๆก็คือไม่ยากสำหรับเกินไปสำหรับผมแล้วก็ผมมีไอ้เครื่อง ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปจิก พัดลมที่ผลิตเหล็กก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับผม อ๋อโอเค start work on university
โอเค เริ่มสตาร์ทแล้วครับ
สไตล์มันจะเป็นแบบ ดูทันสมัยกว่าสิ่งก่อสร้างหลายๆอย่างในเมืองเลย
ครับ โอเคก่อนอื่นขอข้าวก่อน
ที่เราเลือกไว้ มันจะเป็นจุดเด่นของเมืองเราเลย
โอเคครับ
สิ่งก่อสร้างนี้ ถ้าเป็นเวล5ก็คือแบบจะใหญ่อลังการเลย
คือใหญ่อลังการงานสร้างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอเคหน้าหนาวแล้วแต่หิมะยังไม่ตก
ใช่ครับ ก็ว่าอยู่แต่ว่าทำไมคนป่วยกันนะครับ แล้วก็ใช้ทราย แล้วก็กาเวลนะครับ เฮ้ยทรายขาดตลาดแล้วไปเอาทรายจากไหนดี คงต้อง ใต้น้ำไปครับ โอเคครับก็ตอนนี้กลับมาแล้วครับพอดีไปหาทรายมานะครับ นี่ใช้นี่เลยนะครับ ปึ๊บ ซึ่งเดี๋ยวจะใช้ แล้วก็ทำแบ็คคอนกรีตอะไรสักอย่างนะครับ นี่เดี๋ยวจะใช้นี่ก็ได้ หรือใช้วิธีการพัดก็ได้ครับ ก็ใช้อยู่ที่ 5 อันครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอยืมจากเครื่องนี้ไป 2 3 4 5 โอเคครับ นี่เสร็จแล้วครับ อันนี้คือยืมจากเครื่องผลิตเหล็กครับ ไม่ได้เรียกว่าเครื่องผลิตเหล็กหรอกครับ เป็นเครื่องผลิตฟินมากกว่านะครับ เพราะว่าเหล็กได้แค่นี้ นะครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวมาให้ช่างนะครับ
โอเคกลับมาแล้ว
โอเค แขกรับเชิญเมื่อกี้เน็ตหลุดนะครับ ไม่ใช่หลุดดิกระตุก โอเค ก็ของก็มีประมาณนี้เลยครับ เยอะมากจริงๆ งั้นขอตัด หาของสักครู่ โอเคครับ ก็ตอนนี้ของครบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วกว่าจะครบดีโอ้โหโคตรลำบากเลย
ใช่ครับ ถือว่าเป็นการ
ต้องไปป่า ต้องไปป่าโคตรไกล
ใช่ครับ
ไปตัดไอ้ไม้ขาวมา
ไม่ขาวครับ ก็ถือว่าเป็นการปราบเซียนของรุ่นตลาดใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นการปราบเซียนเลยครับ โอเค งั้น
เดี๋ยวผมมาเร่งเวลาอีกทีตอนมันเริ่มสร้างจริงๆเลยเพราะตอนนี้เคลียร์พื้นที่ก็ยังเคลียร์พื้นที่ไม่เสร็จ
ได้ครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาเคลียร์พื้นที่
ไม่ที่ตอน ให้มันตอนเคมมิซี่ให้เสร็จก่อนครับ ไป โอเคก็ตอนนี้มหาวิทยาลัยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ก็ผมสาบานได้เลยว่าเป็นเวล1นะครับ
นี่โคตรใหญ่เลยครับผม
ครับนี่นะครับผม นี่ส่วน
เดี๋ยวก็แต่งกันเองทางเข้า
ใช่ครับอันนี้แต่งกันเองครับ
นี่ โอ้โห่
นี อันนี้คือ หน้าระเบียงนะครับ แล้วก็มันก็จะ แบ่งเป็น
I can help you with that.
2 ห้องครับก็จะมีห้องแลบ ก็ยังไม่มีอะไรครับ ส่วนนี้คือห้องเรียนคณิตศาสตร์นะครับ
โล่งๆอยู่ นี่ใช้ได้แล้ว
นี่อันนี้คือมาเป็นสมการเลย 2x บวก4เท่ากับ 8x เท่ากับ2นะครับ
ใช่ไป
เป็นประมาณนี้ครับ
นี่คืออาจารย์
นี่ครับอันนี้คืออาจารย์ครับโอ้สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
มีแค่คนเดียว
ใช่ครับ
โอเคเราดูที่โซนโต๊ะนี้กัน
ได้ครับ ก็ มันก็มี3ประเภทก็คือด้านประชาชน ด้านการทหารแล้วก็เทคโนโลยีครับ
ใช่ เราจะมาดูคนของด้านประชาชนกันก่อน
นี่ ได้ครับ นี่ครับ ซึ่ง stamina ก็คือโรงพยาบาลก็ เราได้มีการเรียนรู้ไปแล้วเสียดายจังไม่ได้ทำให้ดูนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ
อ๋อถ้าเรากดนี้ unlock อ๋อเรา unlock โรงพยาบาลแล้วก็คือสร้างได้แล้ว
Good day to you.
ใช่ครับ
มีโรงพยาบาลได้แล้ว
ต่อไปก็จะเป็นห้องสมุดครับ
ใช่คีน
คีนที่เป็น
ก็จะ
ราชินีเอ้ยไม่ใช่
ควีละ
ครับ
นี่ก็จะมีเวลหนึ่งเวลสอง เวลสองก็จะเป็นพวก
พวกแบบ
อะไรพวกนี้
ทันสมัยกว่านี้ครับ
เป็นอะไรที่ ทันสมัยขึ้นล้ำขึ้นก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูทีหลังว่า
ใช่ครับ
เราต้องเน้นโรงพยาบาลก่อนตอนนี้คนป่วยเยอะจัด
ใช่คนป่วยเยอะจัดครับ
โหแล้ว ที่จะดูคือมันโคตรเยอะเลยครับผมการเรียนรู้มีแบบหลากหลายมาก
ใช่ครับเป็นแบบหลากหลายมากครับไม่ว่าจะเป็นด้านการทหารด้าน เทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วแต่ละอันคือแบบแบ่งสายไปเยอะมากเรียนรู้ได้แบบโคตรเยอะ
ครับ
นี่เลย
นี่
โอเค
ซึ่ง
งั้นเราไปดูที่ อะไรครับ
ก็ในเมืองกันเลยไหมครับ เพราะว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติม
ได้ครับ ก็มีแค่ใส่เสาไฟอะไรเพิ่มนิดหน่อย
ใช่ครับ นี
แล้วปลูกหญ้า
่มีการปลูก ต้นไม้ด้วยนะครับ
นี่ในเมือง
นี่อันนี้ในเมืองเรา
ดูร่มรื่นร่ม
ใช่ครับ
ร่มรื่นขึ้น
มีการใส่หญ้าเพิ่มขึ้น นะครับ
ใช่ครับนี่
นี่มีต้นนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวค่อยเอาไปขยายพันธุ์ในอนาคต
นะครับอ้อผมลืมบอกไปผมมีการปลูก ดอกไม้ดอกป๊อปปี้กับดอกเหลืองด้วยครับเพราะว่า มันต้องใช้ในการรักษาพยาบาลด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
โอเคนอนก่อนไหมครับ
นี่ก็จะมี เสาไฟเพิ่มขึ้น
นี่เสาไฟครับ
นี่ปลอดภัยแล้วแน่นอน
ผมลืมบอกเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือ ผมมีที่ตัดไม้3นะครับซึ่งสาเหตุก็คือ มีการขาดแคลนไม้ เบิร์ดครับ
ใช่ครับตอนก่อนจะสร้างโรงพยาบาลเอ้ยไม่ใช่โรงพยาบาลมหาลัย
มหาลัยครับโรงพยาบาลยังไม่สร้างครับ โอเค
คือแบบมันใช้เยอะเป็นพัน
เอาไปครับ เป็นพันพันกว่าอันครับ โอเคเดี๋ยววางโรงพยาบาลกันเลยครับ ตรงไหนดีครับ
โอเคครับ ก็น่าจะเป็นที่ ตอนแรกที่มันวางไม่ได้
โอเคเดี๋ยววาง hospital กัน hot ที่เป็นแปลว่าร้อนเอ้ยไม่ใช่
ใช่แล้ว
นั่น
นี่ตรงนี้เลย
มัน hot เอาไปครับเอ้ยเดี๋ยวจะสร้างไหมครับ
ได้เลย
แล้วก็
ได้เลย
โอเคครับ
เดี๋ยวจะวาง
วางตรงแถวนี้ใช่ไหมครับตรงแถวหอกาด
ใช่ครับ
เอ้ยคนป่วยคนป่วย โอ้โหไม่ทันไรก็มีคนป่วยซะแล้วนะ ครับ
I'm going to do my best work for you.
I could help you with that.
โอ้โหว่าแล้ว
I'm going to do my best work for you.
ไม่ทันไรก็มีคนป่วยซะแล้ว ซึ่ง ตามที่ผมบอก มันก็จะมีสาหร่ายดอกเหลืองแล้วก็ดอกป๊อปปี้นะครับ คิดถูกแล้วอะไรที่ผม ปลูกมาครับ โอเคครับก็ตอนนี้โรงพยาบาลเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็นี่ครับ
นี่เลย เป็นแบบสโตน
แบบสโตนครับเพราะว่าหินเราล้นตลาดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แล้วตอนนั้นคือ ตั้งของมหาลัยเสร็จแล้วแล้วก็ บอกว่าจะสร้างโรงพยาบาลแต่ว่าคือไม่ได้สร้างให้ดูเพราะว่าแบบรีบจัด
ใช่ครับ
ว่าคนป่วยเยอะมากเลย
ใช่ครับเลยมีเหตุจำเป็นนะครับ
แบบ ใช่มันเกินที่เราจะรักษาแบบเอาโปเตโต้แครอทไปยื่นได้แล้วเพราะว่ามันต้องเป็นมีหมอละ
ใช่ครับ
นี่เลย
นี่ครับนี่
ป่วยก็จะมาใช้บริการ
ใช้บริการตรงนี้เลยครับถ้าเกิดใครป่วยขึ้นมา ก็ข้างใน
นี่ข้างในก็จะเป็น
ก็จะมีแบบเตียง
เล็ก
คนป่วยโดดเล่นได้เลยโดดเล่นได้เลย
เป็น เป็นเล็กๆอยู่นะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นหมออีกานี่เองนะครับ
นี่ ใช่ตอนแรกก็ตกใจเลยนึกว่ายีหลอก
แบบ ใช่ครับเอ๊ะทำไมไม่ไปกด The Mexican ว่าเอ้ยไม่ใช่
แต่มันหน้ากากอีกาแล้ว
ครับ
นี่อันนี้จะเป็นชุดป้องกันโรคใช่ไหม
I can help you with that.
ใช่ครับมันเป็นชุดป้องกันโรคในสมัย ก่อนของฝรั่งเขาครับ
I can help you with that.
โอเคหมอบอกว่าฉันยังไม่มีบ้านมา2 อาทิตย์แล้ว
นะ ครับ
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
What is it?
อ๋อโอเค
นี่เรากำลังสร้างอยู่
สร้างอยู่ครับ
บ้านหมอก็นี่เลย
สองหลังนี้ครับ แบบที่ไม่มีบ้านเพราะว่าบางทีก็เด็กเกิดใหม่เลยนี่ครับ
นี่ ใช่เดี๋ยวต้องหาบ้านให้หมออยู่ละ
ใช่ครับ
นี่แล้วก็ก่อนไปเดี๋ยวพาไปดูบ้านหรูมีโซนบ้านหรูเกิดขึ้นมาแล้ว
ได้ครับ
นี่มีชั้นสองแบบนี้
นี่มีชั้นสองนี้ครับแล้วก็นี่จริงๆจะทำสีหลังใช่ไหมครับ
ใช่มีการเกษตรเป็นโซนการเกษตรแล้วแต่ยังไม่มีฟาร์ม
ใช่ครับมีแต่ใช่ครับมีแต่ฟาร์มสัตว์ครับ
ใช่ไหม
นี่แล้วก็มีป้ายแบบป้ายนี้ด้วยครับ
ยังไม่มีฟาร์ม
เนื่องจากสัตว์หลุดบ่อยนะครับ
ตู้ดา อย่าทำสัตว์หลุดใช่
ใช่ครับ
ต้องเขียนป้ายไปเลยแต่ไม่รู้มันอ่านเรียกไปนะ
คือผมต้องเขียนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยครับ
ใช่ แต่ฟาร์มอื่นไม่มีปัญหา เอ้าไก่หลุดเข้าไปนี้ได้ไงเนี่ย
อ๋อไม่รู้เหมือนกันครับ
ไก่ฮัลโหล ไม่เป็นไรสงสัยเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง
แบบ อันนี้สงสัยน่าจะแบบผสมพันธุ์กันแบบแปลกเอ้ยไม่ใช่ แล้วก็
อ๋อบ้านนี้ยังว่างบ้านนี้ยังว่าง
ใช่ครับเอ้ยบ้านหมอก็ได้นะ
ให้ ให้หมออยู่แล้วกัน
เอ้ยชื่อหมออยู่ไหนเนี่ย หาชื่อหมอไม่เจอ
เดี๋ยวไปดูให้
ได้ครับ นี่แล้วก็ยังมีอีกสองหลังที่ยังไม่ได้สร้างนะครับ ก็ สองหลังนี้ก็แบบราคาจะแพงมากนะครับเพราะว่ามันติดแบบติดวิวนะครับ
หมอวินเทอร์จีกริล ชื่อแปลก
อ๋อ หมอวินเทอร์ใช่ไหมครับ
ๆใช่ จีกริล
ชีจิวโอเคเจอแล้ว อ้าวหมออยู่เลยครับ
โอเคคราวนี้ก็จะได้เลิกบ่นว่าไม่มีบ้านละ
ใช่ครับ
เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะ
แล้วก็
โอเคมีคนไร้บ้านตอนนี้ สี่คน
สีหลังพอดีใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ส่วนหลังนี้ก็แบบติดแม่น้ำเลยนะครับ และ
โอเคให้คนที่มีอาชีพอยู่ก่อนแล้วกัน
สองหลังนู้นก็ สองหลังนู้นก็แบบราคาจะสูงหน่อย ส่วนอันนี้ ราคาถูกลงมาหน่อยนะครับ ก็ติดหนี้
ใช่แพงสุดก็หลังนี้เลย
ไหนครับ
แต่ยังไม่ได้สร้าง
อ๋ออันนี้
นี่วิวโคตรสวย
พาไปดูแล้วครับ
โอ้โหวิวอย่างสวย
ใช่ครับ สองหลังนี้ก็คือแพงสุดแล้ว
นี่เป็นท่าเรือที่เราสร้าง กัน EP ที่แล้ว
ใช่ครับ
สวยจัดเลย
แล้วก็ มีบ้านหลังหนึ่งที่ราคาตกอยู่หลังหนึ่งครับก็จะเป็นหลังนี้ อันนั้นคือถูกที่สุด
ใช่ตอนแรกก็จะแพง ใช่ว่าโดนไอ้นี่บังนะ
โดนโรงพยาบาลครับ
โดนบังวิวหมด
ใช่ครับ มันก็เลยราคาตกไปหน่อยนะครับ
ใช่ เอาแล้วก็มีช่าง3แล้ว
โอ้ชั้น3มีตั้งนานแล้วนะครับ
นี่ตรงนี้ก็ยังเป็นที่ว่างอยู่ก็เดี๋ยวขยายอะไรเพิ่มได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวมารอดู EP หน้ากันว่า จะทำอะไร
ใช่ครับ
โอเคก็จบกันที่
ที่ไหนครับ
วิวไอ้บ้านสวยๆนี้เลย
ได้ครับ โอเคปกคลิปตามนี้ใช่ไหมครับ
ปกคลิปเดี๋ยวไปถ่ายหน้า โรงพยาบาลแล้วกัน
โอเคได้ครับโอเค
ตอนนี้
ขอจบ
บอกน้าเฉย
อันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับถ้ามีอะไรมาคอมเมนต์ตามคลิปนี้นี้ขอลาไปก่อนครับบาย